สวัสดีค่ะ สาวบ้านแพ้วจะเตรียมอาหารให้ฝาจ้า ผัดตับวัวนะจ๊ะ ตับวัวอ่อนนะจ๊ะ ตับวัวอ่อนแกสุนกินแล้วดีนะคะ แล้วก็แพงแพงค่ะเพื่อนๆจ้ะ นี่ตับ ขีดกว่านะ ต่อหนึ่งคน เอากระเทียมกับหอมผัดก่อน ฝั่งนู้นก็เป็นมันฝรั่งนะ ทอดให้เหลืองๆก่อนเพื่อนๆกระเทียมหอมเหลืองใส่ตับจ้าเพื่อนๆผัดเร็วๆแป๊บนึง อ้าวลืมเอา ผัดอย่านานนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าผัดพอเริ่มเหลืองสุกเติมน้ำนิดจ้าพริกไทยนะจ๊ะเพื่อนๆอุ้ยเอาแล้วมันยังไง ยังไงอะไรโอ้โหหกหกหกพริกไทยจ้าเปิดกระปุกใหม่ๆเขายังแน่นอยู่หมุนไม่ออกใส่น้ำเพิ่มเพราะต้องใส่ครีมใส่ซอสนะจ๊ะ ซอสฝรั่งนะจ๊ะ เอาแข็งโอ้ออกมา ออกมาจงออกมาเหมือนงูเห่าเลย พอเราใส่ ไอ้เนี่ยซอส ปลาเติ้ลลงไปเนี่ยเขาก็จะเหนียวนะเพื่อนๆเห็นไหม ใส่เกลือแกงนิดหน่อยนะคะรสชาติค่ะ ให้เขามีรสชาตินะคะ ทางนู้นไหม้แล้วมั้งอ่ะ มันฝรั่ง ปลาซอสเซิร์เขาไม่ได้ว่าเค็มนะ ไปไปจัดจานกัน ฮึบปุ่ม เอาลงอย่างนี้ สวยไหมล่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเสิร์ฟอีนางฝาค่ะเพื่อนๆ เสิร์ฟอีนางฝาชี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาก็จะมีสลัดนะ สลัดบีทรูทบีทรูทสลัด ต่อหนึ่งมื้อสำหรับฝรั่งฝรั่งกินจุ ของเราโหกินไม่หมดเนาะเพื่อนๆเนาะ เคลียร์กระทะแป๊บ น่ากินไหมจ๊ะนี่แหละของนางฝา เสิร์ฟ เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟ เสร็จสิ้นพิธีการเสิร์ฟนางค่ะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายค่ะขอบคุณทางใจนะคะที่รับชมนะคะ เสิร์ฟพร้อมสลัดจ้าเพื่อนๆจ๋า